ขอสวัสดีนักอ่านตัวน้อยทุกท่าน เตรียมตัวให้พร้อม เพราะถึงเวลาที่เราจะออกผจญภัย ไปในโลกนิทานบนอีบุ๊กหลากหลายแนว
กับกิจกรรมส่งเสริมการอ่านอีบุ๊กเปิดโลกนิทานผ่านปลายนิ้วจิ๋ว ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ไม่ว่าจะเป็นนิทานไทยสุดคลาสสิก นิทานภาษาอังกฤษสนุกๆ นิทานแฟนตาซี และอีกมากมาย ซึ่งกิจกรรมของเรามีทั้งหมด 10 ครั้ง โดยครั้งแรกนี้จะเริ่มวันที่ 18 ไปจนถึงวันที่ 29 กรกฎาคมนี้นะคะ
เรามาดูวิธีร่วมกิจกรรมกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกเข้าไปที่หน้า Student Dashboard แล้วไปดูที่การบ้านออนไลน์ จากนั้นเลือกหัวข้อกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน e-book เปิดโลกนิทานผ่านปลายนิ้วจิ๋ว เพื่อนๆอ่านคำชี้แจงให้ละเอียด แล้วไปคลิกลิงก์ในกิจกรรมกันได้เลย เมื่อคลิกลิงก์ไปแล้ว เพื่อนๆจะเจอ Google Form ให้เข้าไปกรอกข้อมูลส่วนตัวให้เรียบร้อย เลื่อนลงมาจะเจออินโฟกราฟิก อธิบายเรื่อง เลื่อนต่ออีกนิด จะมีลิงก์อีบุ๊กเรื่องเต็มๆ ให้คลิกเข้าไปอ่าน เมื่ออ่านจบแล้ว เราจะกลับมาที่เดิม เพื่อตอบคำถาม 3 ข้อ แล้วกดส่งคำตอบได้เลย เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นการเข้าร่วมกิจกรรมแล้ว อย่าลืมติดตามครั้งต่อไปด้วยนะ เพราะเรามีของรางวัลและเกียรติบัตรเก๋ๆ ให้เพื่อนๆ ที่ทำกิจกรรมครบ 10 ครั้ง หากเพื่อนๆยังไม่เข้าใจ สามารถทบทวนได้อีกครั้งจากไฟล์แนบใน Student Dashboard แล้วมาฝึกอ่านไปด้วยกันนะคะ
กลับมาแล้วค่ะสำหรับอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆของห้องสมุด นั่นก็คือการแข่งขัน English Speaking Contest 2025 เปิดรับสมัครแล้วค่ะ ตั้งแต่วันที่ 18 กรกฎาคม ถึงวันที่ 6 สิงหาคม 2568 เพื่อนๆ สามารถส่งคลิปการพูดภาษาอังกฤษตามหัวข้อของแต่ละระดับชั้น ความยาวไม่เกิน 1 นาที รวมถึงศึกษากติกาในการแข่งขันได้ทาง Student Dashboard ค่ะ ประกาศผลผู้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศวันที่ 22 สิงหาคม 2568 น้องฟิวเจอร์ขอตัวไปอัดคลิปก่อนนะคะ บ๊ายบาย